สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายสนจะพามาเก็บแครนเบอร์รี่เด้อพี่น้องจ๋า หมากไม้ที่ว่ามันอยู่ในน้ำนะคะพี่น้องจ๋า ลูกสีแดงมันอยู่ตามชายแม่น้ำค่ะ ตามหนองตามบวก ภาษาอีสานบ้านเองก็เขาเรียกว่าอยู่แถวบวกเนาะ ตามบวกตามหนองนะพี่น้องจ๋า อันนี้มันจะอยู่ตามริมหนองเด้อค่ะเด้อ ตามป่าหญ้าตามอะไรตามริมหนอง เดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มันจะเป็นลูกแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะเลือกเอาแต่ลูกมันสุกๆ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า Ei kaikki vielä oikein kypsä. Osa kypsä, osa raakkoja. ยายสนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ ที่ยายสนจะพูดอันภาษาฟินนิชรวมไปสักนิดสักหน่อย เพราะว่า FC ของที่นี่ก็มี ที่ฟินแลนด์ก็มีค่ะ เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ยังไงยายสนค่ะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ FC ที่อยู่ทางเมืองไทยก็ได้ ยายสนไม่ใช่กระแดะดอกพี่น้องเอ้ย On. Osa kypsä, osa raaka. Osa on kypsä, osa on raaka. สามีถามว่ามีไหม สุกไหม ก็เลยบอกว่า บางที่มันก็สุก บางที่มันก็ยังไม่สุก Ei vielä oikein kypsä. Kato. มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเรียก แต่ก่อนยายสนก็ไม่รู้ สับสน ไอ้ลูกหมากไม้ในน้ำกับลูกแดง แครนเบอร์รี่ รันเบอร์รี่ อันไหนสับสนค่ะ อีปึกได้ผัวฝรั่งพี่น้องจ๋า ก็อย่าถืออย่าสายายสนเด้อ ยายสนเอาไปขายพี่น้อง ถังหนึ่งก็ประมาณ 60 ยูโร 60 ยูโรมันก็ เดี๋ยวนี้เงินยูโรมันก็เท่าไหร่คือพี่น้องจ๋า มันก็อัน 36 37 เนาะ ตอนนั้น ตอนนี้ยายสนก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่เนาะ มันก็ประมาณเฉลี่ยสักถังละ 2,000 น่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเองไปขายยกถังเนาะพี่น้อง ถ้ายายสนไปยืนขายตามตลาดมันก็จะได้เป็นสองเท่านะพี่น้อง ถ้าขายเป็นลิตรน่ะ ถ้าตวงเป็นลิตรขายมันก็ได้สองเท่าพี่น้อง ตก 3-4 พันถังหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้โคโรนาเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสนก็ไม่กล้าออกไปตลาด ยายไม่กล้าออกไปตลาด ก็เก็บไว้กินเด้ง ก็เก็บขายตามบ้านแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋า มาเด้อ ใครจะมานี่ลูก ดูแครนเบอร์รี่จ้ะ กำลังจะสุก โอ้ โอ้ โอ้ย ผึ้งมันตอมยายสน มันไม่ใช่แมงอันนี้ตัวนี้ ผึ้ง อุ้ย อุ้ย ไป Ampiainen pistä su. Kato. เพื่อไป Ampiainen. เอ้า มันมาตื้อแท้ เอ้า โอ้ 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 ตาย เอ้า มันเป็นอะไรกับยายสนล่ะ โอ้ย ช่วยด้วย <laughs> มันไม่หนีเลยพี่น้อง โอ้ย หนีไป โอ้ย เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง รบกับผึ้งก่อน โอ้ย เมื่อกี้รบกับผึ้งพี่น้องเอ้ย มันจะตอดให้ได้ สงสัยรังมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ Ampiaisia lentää minun naama. Tää, katso. มาค่ะ มาค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้ย ชีวิตเอ้ย ชีวิต ชีวิตยายสน <laughs> อยากจิหัว เออ ไม่รบกับเหากวางก็มารบกับผึ้งวันนี้ วันนี้ลงหนองพี่น้องเอ้ย ได้มารบกับแม่ผึ้ง ตาย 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 ผึ้งจะตอดยายพี่น้อง <laughs> ให้หัวซะเถอะ <laughs> เฮ้ย จักอะไรนักหนา <laughs> ถามว่าย้านไหม บ่ย้านเด้อ 3 ปีที่แล้วตอดตั้ง 30 แม่ ยังอยู่เป็นคนอยู่ <laughs> Kolme vuotta sitten on ampiaiset pistänyt minun <laughs> yli 30 kappaletta se pistää mun koko vartalo. โอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> ไป <laughs> ด้วย ช่วยด้วย มันจะตอดให้ได้เนี่ย หนี พี่น้องจ๋า ช่วยยายสนหน่อย โอ้ย ผึ้งมันจะตอดตายายสนแล้ว พี่น้องเอ้ย ของจริงของแท้ มันจะหาหม่องเข้าให้ได้ นี่มันจะตอดตายายสน เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาฆ่าผึ้งก่อน <laughs> โอ้ย Apua. <laughs> Ampiaisia lentää minun naama. โอ้ย Apua. <laughs> พี่น้องเอ้ย ดูเถอะ ลูกใหญ่ๆ <laughs> เมี้ยนมาแล้วเมื่อกี้นี่ ผึ้งยายสนเมี้ยนมาแล้ว <laughs> กำลังเริ่มสุกพี่น้อง Osa kypsä osa raakoja, kato. พี่น้องเอ้ย มาสะออนนำกัน มาสะออนนำกันพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บหมากไม้ในหนองกับยายสน อันนี้ของแท้แครนเบอร์รี่ค่ะ อยู่เมืองไทยเองก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เมืองไทยอะ ยายสนเห็นอยู่ตามห้าง แต่เขาทำเป็นเนี่ย เป็นผลไม้เชื่อมมาแล้วอะ แต่เขาทำเป็นผลไม้เชื่อมมาแล้ว แต่ตอนยายสนมาใหม่ๆ ยายสนก็ โอ้ย ว่าเขาเก็บมือกว่าจะได้แต่ละเม็ดพี่น้องเอ้ย ทำไมเขาได้เอาไปขาย ว่าเขาไปทำเชื่อมขายที่ไหนได้ ไปเห็นในยูทูบเนาะ อันประเทศไหนเนาะ เขาปลูกเป็นบิ่งนาเลยเด็กพี่น้อง แล้วเขาก็ใช้เครื่อง เขาใช้เครื่องแบบตีนะ ตีในน้ำ ตีในน้ำให้หน่วยมันหลุดออกจากขวดมัน แล้วเขาก็มีตะแกรงช้อนเอา ยายสนเห็นแบบว่ายายสนมาเก็บมือแมบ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 ยังกันนี่กว่าจะได้แต่ละคุ ยายสนก็แปลกใจแบบ ป๊าด ทำไมเขาอันได้เอาไปขายในห้างวะ ที่ไหนได้ โอ้ ยายสนนี่ นี่แหละเขาเรียกอีปึก เออ ปึกได้ผัวฝรั่ง เออ มาดูเด้อพี่น้อง น่ะ ยายสนเอามือเก็บเอาทีละเม็ดสองเม็ดพี่น้องจ๋า ถามว่าได้ไหม มันก็ได้เป็นคุอยู่ ได้เป็นคุถังอยู่พี่น้อง มันเป็นยาเนาะ เอาไว้ไปทำเต้าส่วนกินพี่น้อง นี่แหละ คนแก่คนมีอายุกินแล้วดีพี่น้องเอ้ย เห็นหมู่กันบอกว่า <laughs> กินแล้วเยี่ยวโซ่โซ่เป็นงัวเลยบ่เหรอวะ <laughs> ยายสนก็อยากหัว มาเด้อพี่น้องเอ้ย พามาเก็บ มาเที่ยวฟินแลนด์กับยายสนเนี่ย มีอะไรให้ดูแปลกๆ หลายอย่างหลายแนว อ้อ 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 ไม่พี่น้องเอ้ย กับความโง่ความปึกเนาะ เพื่อนกันบอกว่า ยายสนกินสิ ยายสนกินสิ มันเป็นยาว่ะ กินแล้ว เออ ผู้หญิงน่ะ รักษาแบบไงล่ะ มดลูก รักษากระเพาะปัสสาวะ อะไรอย่างกันนี่นะ ทำให้เองไม่ เขาเรียกอะไร เยี่ยวขัด บ้านเองก็เรียกว่าอันเยี่ยวยัด อะไรอย่างกันนี่นะ มันล้างกระเพาะเยี่ยววะนะ ป้า ยายสนกับเอานั่นแล้ว พอเขาว่าอย่างกันนั่นเป็นยาเนาะว่ะ ยายสนกินยังไงพี่น้องเอ้ย เก็บไปนำกินไปนำ เก็บไปนำกินเนี่ยไปนำพี่น้องจ๋า ได้ผลนะพี่น้อง ได้ผล <laughs> ได้ผลแบบไหน ยายสนได้ไปหาหมอพี่น้อง ยายสนกินดิบๆ ยางมันกัดปากยายสน เออ อันไหนลูกมันยังไม่งอมดี มันก็เป็นแน่น เฟือนเฟือนไอ้ยางๆ เป็นเฟือนเฟือนแตกเปาะ แตกเปาะในปากไป พี่น้องเอ้ย มันกัดปากยายสนแล้ว ยายสนกินดิบๆ เออ แถมได้ไปหายาแก้โรคกระเพาะกินอีก ไป มันกัดกระเพาะแล้วดิบๆ พี่น้องเอ้ย เออ จะคิดไปรู้อะไรแล้ว เห็นเขาว่าเป็นยา ยายสนก็ล่ำเลยแล้ว ตอกดิบๆ ยังกันนั่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เนาะ เขาว่าอีปึกได้ผัวฝรั่ง เขาว่าอะไรก็เชื่อเขาไปหมด ก็บ่รู้บ่ศึกษาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ศึกษาแล้วแหละว่ามันแก้อะไรได้อะไรได้ เออ กินแล้วเองก็นี่แหละ เองเป็นคนแก่แล้ว เองเป็นผู้หญิงมีอายุแล้วก็สมควรกินพี่น้อง ก็หาลาเก็บตาพี่น้องเอ้ย ยายสนมีอะไรตื่นเต้นจะเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋า ยายสนพูดยกๆ ว่าตรงหนองนี่มันมีหมี มีหมี รอยหมีมันจะเอาตะครุบนกกินเถอะพี่น้องจ๋าด้วย รอยมันตะครุบนกกิน ขี้หมีขี้แตกขี้แตนเต็มอยู่นี่ ดูเถอะพี่น้อง อันนี้รอยหมีเด้อค่ะ ไม่ใช่รอยขี้นก อันนี้มันจะเป็นขี้หมีค่ะ ขี้หมีกับขี้หมูมันจะคือกัน Karhukakka. โอ้ Se sua lintu varmaan. Joo. Minä näkee saa karhu kärkiä. Se syö linnut varmaan.
สามีเรียกหา ว่ายายสนเพิ่งพูดยกๆ ว่าหนองนี่มันมีหมี หนองนี่มันมีหมี พี่น้องเอ้ย มันก็ไม่ไกลทางรถดอก แต่ว่ามันมีหมี พวกฉันเคยเห็น พวกฉันเคยมาเก็บเห็ด ดูว่ารอยมันกินนก อันขี้หมีกับขี้หมูสังเกตง่ายๆ เด้อพี่น้องจ๋า โอ้โหโหโห เนี่ย มันจะขี้หมูกับขี้หมีน่ะ สังเกตง่ายนิดเดียวมันคือกัน ถ้าหนองไหนป่าไหนมีขี้ เห็นกองขี้แบบขี้หมูละแม่นเลยละค่ะเด้อ ป่านั้นมีหมี เขาเพิ่งฆ่าทิ้งหว่างอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เขาลงหนังสือพิมพ์เนี่ย อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ นี่ ห่างจากนี่ไปอันประมาณ 4 กิโลนี่แหละค่ะ จากฉันอยู่นี่ เขายิงทิ้งไปแล้วตัวหนึ่งจ้ะ พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อ ถ้าเห็นกองขี้แบบนี้ก็ขี้หมีเด้อพี่น้องเอ้ย คนไหนมาป่า พี่น้องลูกหลานคนไหนที่ว่ามาเก็บผลไม้เด้อ อยู่เมืองไทยมาเก็บผลไม้ ถ้าเห็นอย่างกันนี่ก็พากันสังเกตเด้อ ระมัดระวังเด้อพี่น้องจ๋า โอเคเด้อค่ะเด้อ ยายสนก็ตกใจคือกันเด้อนี่ว่ามากับสามี ถ้ามาคนเดียวปั๊บปั๊บว่าป่าราบแล้ว ป่าราบแล้ว ปะนี่พี่น้องเอ้ย กลางวันก็กลางวันเถอะ ไปคือกันแหละ เปิดอาดลาดพี่น้องเอ้ย เออ ไม่อยู่แล้ว แต่เห็นขี้มันยังกันนี่ แม่ลอยแม่น้ำด้วยอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย กลัวคือกันเด้อ อย่าว่าไม่กลัว ได้แล้วถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตีหอบคือกันเลยพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ถังหนึ่ง ได้แล้วถังหนึ่งกลับบ้านแล้วเด้อ ย่านหมีพี่น้อง สามีไปแล้วล่ะ เปิดอาลาดแล้ว ฉันกลัวหมี กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แดดร่มลมตกแล้วก็ด้วย มืดละ โอเคนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากคลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ